บทเรียนที่ 1 หลักการพื้นฐานในการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล วิชาการวิเคราะห์ข้อมูล ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา ประมวลผลข้อมูล และจัดทำรายงานด้วยความละเอียดรอบคอบ สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย 1. การวิเคราะห์ข้อมูล 2. ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล 3. ประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูล 4. เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล 5. หลักการวิเคราะห์ข้อมูลในองค์กร 6. อาชีพที่มีการใช้ทักษะการวิเคราะห์ข้อมูล 7. การประมวลผลข้อมูล จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของการวิเคราะห์ข้อมูลได้ 2. อธิบายระดับและขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลได้ 3. อธิบายประโยชน์การวิเคราะห์ข้อมูลได้ 4. อธิบายการประมวลผลได้ 5. ประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 6. มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบ สมรรถนะการเรียนรู้ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล 2. ปฏิบัติการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics คือการจัดการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แล้วนำมาแปลความหมาย และสรุปผลเพื่อใช้ในการตัดสินใจในการวิจัย การทำธุรกิจ การทำการตลาด การคาดการณ์แนวโน้มพฤติกรรมของผู้ซื้อ หรือใช้ในภาคส่วนของรัฐบาลก็ได้เป็นต้น ความแตกต่างระหว่าง Analytics กับ Analysis Data Analysis ก็คือการนำเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วมาวิเคราะห์ ต่างจาก Data Analytics ก็คือการนำข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือในอดีตมาวิเคราะห์และทำนายอนาคต ระดับการวิเคราะห์ข้อมูลจะมีทั้งหมด 4 ระดับด้วยกัน 1. การวิเคราะห์ข้อมูลแบบพื้นฐาน 2. การวิเคราะห์แบบเชิงวินิจฉัย 3. การวิเคราะห์แบบพยากรณ์ 4. การวิเคราะห์แบบให้คำแนะนำ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก 1. การดูสถิติหรือตัวเลขที่เก็บไว้ 2. การนำเอาตัวเลขหรือข้อมูลที่เก็บไว้มาเปรียบเทียบกัน 3. การนำเอาข้อมูลตั้งแต่ 2 ชุดมาหาความสัมพันธ์กัน ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล 1. การตั้งคำถามกับสิ่งที่ต้องการจะหาคำตอบ 2. การเก็บรวบรวมข้อมูล 3. การทำความสะอาดข้อมูล 4. วิเคราะห์ข้อมูล 5. ตีความและนำเสนอข้อมูล ประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูล 1. สามารถวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ปรับปรุงรูปแบบการทำงาน 3. สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีขึ้น เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล 1. Business Intelligence หรือ BI 2. Enterprise Resource Planning หรือ ERP 3. CRM Customer Relationship Management 4. HIS Hospital Information System หลักการวิเคราะห์ข้อมูลในองค์กร 1. การตั้งคำถาม 2. การเตรียมข้อมูล 3. การวิเคราะห์ข้อมูล 4. การนำข้อสรุปมาวางแผนงาน อาชีพที่มีการใช้ทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ 1. นักวิเคราะห์ข้อมูล 2. นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล 3. วิศวกรข้อมูล การประมวลผลข้อมูล Data Processing ก็คือการนำข้อมูลดิบมาแปลให้เป็นข้อมูลที่สามารถใช้งานได้ ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูล 1. การเก็บรวบรวมข้อมูล 2. การเตรียมข้อมูล 3. การป้อนข้อมูล 4. การประมวลผลข้อมูล 5. การตีความข้อมูล 6. การจัดเก็บข้อมูล จบบทเรียนที่ 1 หลักการพื้นฐานในการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล วิชาการวิเคราะห์ข้อมูล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท รวมถึงฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ